ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้พามาชม พระย้อนยุค หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เป็นพระขุนแผนผงพรายกุมาร 57 นะครับ แล้วก็ เป็นพระเสวลี บูชาครู2นะครับ 2557 เหมือนกัน เดี๋ยว องค์แรกเดี๋ยวพามาชม ขุนแผนก่อนนะครับ นี่ ขุนแผนผงพรายกุมาร 57 นะครับ องค์นี้เป็น ทาทองนะครับ ทาทองตะกรุดโทน เลี่ยมเงินลงยามาอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวลงกล้องให้ชมกันครับ เป็นไงครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับ แต่กรอบจะลายๆหน่อยนะ น่าจะเจ้าของเก่าแขวนมาบ้างแล้ว เป็นไงครับ นี่ครับโค้ดต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับ โค้ดนะ ตะกรุดโทน ก็จะมีชื่อหลวงปู่ทิม อิสริโก แล้วก็วัดละหารไร่นะครับ มีบินหน่อยๆ แต่โดยรวมก็สวยนะครับ นี่หัวกลม หัวแหลมนะครับ อย่างนี้ดีกว่า สวยเลย โอ้ตรงนี้ก็รอ สวยงามครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ